สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อตัวท่านบ้าง และการพยากรณ์นี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี หากท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิม เพื่อประกอบการพยากรณ์ร่วมด้วยก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ และเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ดาวตนุลักษ์ของท่านก็คือตำแหน่งดาวพุธค่ะ ดาวพุธในช่วงระยะนี้ถือว่ามีการโคจรเร็ว หรือว่าเดินเสิร์ชนั่นเองค่ะ ดาวพุธในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมยังคงได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในภพเรือนการงานค่ะ และก็ยังกุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชค เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการทำงานในระบบออนไลน์ต่างๆ หรือว่าท่านยังคงมีการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการทำงานแบบลักษณะของการวางแผนต่างๆนะคะ หรือว่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอะไรที่เป็นงานเบื้องหลังลักษณะเหล่านี้มักจะได้เกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ค่ะและก็ในวันที่ สี่ กรกฎาคม ดาวพระพุธจะมีการโคจรมาสู่ภพเรือนลาภะ ภพเรือนแห่งลาภผล ภพเรือนของการได้รับความช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะเป็นภพเรือนของมิตรสหายใหม่ๆ อะไรที่เคยได้ลงทุนไปแล้วทำไปแล้วต่างๆ ช่วงระยะนี้ถือได้ว่าจะได้รับผลตอบแทนกลับมาดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดาวทำให้ตัวท่านนั้นดูมีเสน่ห์ค่ะ และทุกอย่างค่อนข้างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือว่าการกระทำการใดๆเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเรื่องของผลประโยชน์มักจะเกิดขึ้นเร็ว แต่ตัวท่านก็ต้องแอคทีฟด้วยในช่วงที่ดาวมีการโคจรเดินเสิร์ชนะคะ และดาวพระพุธก็กุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการได้เงินลับๆ ท่านใดที่ลงทุนไปกับการเงินดิจิตอลต่างๆ ก็อาจจะมีเรื่องของลาภผลเกิดขึ้นค่ะ อาทิตย์และพุธถือว่าเป็นดาวคู่วางแผนคู่วิชาการคู่คิดนะคะ เขาส่งเสริมกันในเรื่องราวเหล่านี้ อะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของท่านมักจะเกิดขึ้นค่ะ และมีเกณฑ์ได้โชคลับๆ เพราะว่าเมื่อพุธอยู่ในภพเรือนลาภะกุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการได้เงินแบบแปลกๆ หรือว่าอาจจะมีลักษณะของผลตอบแทนต่างๆ การต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายการเดินทางด่วนๆลักษณะแบบนี้ก่อเกิดลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีกันค่ะ และในวันที่ สิบสี่ นะคะ ดาวพระเกตก็ยกมากลุ่มร่วมด้วย เพราะนั้นในเรื่องสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับลาภผลก็ยิ่งกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นค่ะ อาจจะหมายถึงเรื่องของโชคลาภแบบลับๆ หรือว่าท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงระยะนี้ค่ะ และในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ดาวพระพุธจะยกมาสู่ภพเรือนวินาศค่ะ ช่วงระยะนี้แหละค่ะ อาจมีสิ่งที่ต้องระวัง แต่ดาวพระพุธดาวตัวตนได้ตำแหน่งราชาโชค มหาจักร อุจจาวิราช โชคลาภแบบลับๆ ยังคงเกิดขึ้น พูดถึงข้อดีก่อนนะคะ เมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพเรือนนี้ สิ่งแรกที่อาจจะเกิดขึ้นคือชาวลัคนาราศีกันนะคะ มักจะมีเรื่องของการอยากเก็บตัว การมีโมเมนต์ที่อาจจะอยากปลีกตัวออกอยู่เงียบๆนะคะ แต่ต้องบอกว่าเมื่อดาวมีการเดินเสิร์ชแบบนี้แล้วก็ยังคงได้ตำแหน่งดี เพราะว่าลักษณะดีของดวงดาวก็คือเมื่อพุธกุมร่วมศุกร์แต่ต้องบอกถึงตำแหน่งดาวศุกร์ก่อนค่ะ เมื่ออยู่ในภพเรือนนี้ ระวังอย่าให้ใครกู้ยืม ระวังอย่าให้ใครทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินที่จะทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์นะคะ แต่ความหมายค่อนไปในทางดีค่ะ เพราะว่าเมื่อพุธกุมร่วมดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคลับๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ผู้ใหญ่มักช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ก็อย่างที่แจ้งค่ะ ท่านใดที่ลงทุนอะไรเกี่ยวข้องกับดิจิตอล ท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้รับในเรื่องของการเงินสมหวังสมดั่งใจที่ปรารถนาเอาไว้ แต่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อศุกร์มาอยู่ในภพเรือนวินาศก็เป็นจุดที่พินทุบาทอาจจะส่งผลให้เจ้าชะตานั้นเกิดในเรื่องของการเสียก่อนหรือว่าได้แล้วเสียลักษณะแบบนี้ต้องใจเย็นนะคะ ดวงดาวยังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีค่ะ และดาวพระพุธนะคะ ก็ยังกุมร่วมกับอังคาร คู่นี้ถือเป็นคู่ที่ชอบทะเลาะกัน ชอบกัดกัน มีปัญหากัน อังคารหมายถึงโมหะโทสะ หมายถึงเกิดขึ้นเร็วหุนหันพลันแล่นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนดาวพระพุธดาวตัวตนของท่านเมื่อเกิดขึ้นเร็ว สิ่งต่างๆเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรที่หมายถึงเพื่อนฝูงการเดินทางก็ได้ เพราะว่าอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสัตชะ ระวังมีเรื่องของปากเสียงกับเพื่อนฝูง หรือว่าระวังเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าภพเรือนสัตชะก็เป็นภพเรือนของการสื่อสาร เอกสารสัญญา อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องไม่เปิดเผยต่างๆ อย่าทำนะคะ อะไรที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่ถูกต้องต่างๆค่ะ แต่ดวงดาวในจุดนี้ก็ยังมองว่ายังเป็นจุดที่ยังก่อเกิดโชคลาภสำหรับท่านนะคะ เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งลับๆ เพราะดูจากตำแหน่งดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ เจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในภพมรณะ แต่ครองตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค เพราะนั้นมีเกณฑ์ได้รับทั้งมรดกเงินทอง การได้รับความช่วยเหลือต่างๆนะคะภพมรณะบางคนฟังแล้วรู้สึกกลัว รู้สึกเหมือนกับเกี่ยวข้องกับความเจ็บความป่วยความตาย แต่เมื่อใดที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภก็มักจะมาสองทางนั่นเองค่ะ พฤหัสเป็นตำแหน่งราชาโชค ต้องบอกว่า ช่วงระยะนี้ให้ชาวลัคนาราศีกันดูแลเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านให้ดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคุณแม่ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้ ถึงแม้ดาวจะเป็นตำแหน่งโชคลาภ หรือมีเกณฑ์อาจจะสูญเสียบางอย่าง หรืออาจจะสูญเสียคนรักคนในครอบครัวไปแล้วก่อเกิดโชคลาภค่ะ ราหูที่กุมร่วมกันในตำแหน่งนี้นะคะ เป็นเจ้าเรือนอริมาอยู่ในภพมรณะ อริมรณะอย่างแรกเลยคือ อุปสรรคปัญหาสิ่งไม่ดีเรื่องราวต่างๆจบสิ้นค่ะ แล้วก่อเกิดเป็นโชคลาภ แต่ก็ยังไงยังคงต้องดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพ ดวงดาวยังคงเป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภเกี่ยวกับตัวท่านนั่นเองค่ะ และท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกันท่านต้องมีการเรียนรู้อยู่เสมอนะคะ ดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ถือได้ว่าได้ตำแหน่งเกษตรเรือนที่สอง เสาเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะคือสิ่งใหม่ชาวลัคนาราศีกันสิ่งที่โดดเด่นเลยคือ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ต้องพร้อมที่จะเปิดใจในเรื่องราวต่างๆ เพราะว่าเชื่อว่าถึงแม้ดวงดาวดวงใหญ่สองดวง จะอยู่ในภพที่เรียกว่าทุกสถานภพคือภพมรณะ แต่ดวงดาวยังคงทำมุมถึงกัน เพราะนั้นอยู่นิ่งไม่ได้นะคะสำหรับชาวราศีกันค่ะ ท่านจะต้อง active แล้วก็หมั่นไขว่คว้าหมั่นศึกษา เมื่อเสาเป็นเจ้าเรือนปุตตะมาอยู่ในภพเรือนอริ ถือได้ว่าท่านกำลังใช้เรื่องของความพยายาม หรือว่ากำลังเรียนรู้อะไรบางอย่าง อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ เรียนรู้เพื่อก่อเกิดความสำเร็จ ดาวเสาร์นะคะ มีระยะเวลาเดินทางก็คือ สอง ปีครึ่ง เพราะนั้นในช่วง สอง ปีครึ่งนี้เหนื่อยแน่นอนสำหรับชาวราศีกันค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ภพเรือนสุภะนะคะ มากลุ่มร่วมดาวมฤตยูช่วงนั้นเรียกได้ว่าความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วนะคะ อดทนค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ท่านจะอยู่นิ่งไม่ได้ อยู่นิ่งแล้วสิ่งดีๆจะไม่เกิดนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน โดยเฉพาะคุณแม่ ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงของท่านลักษณะแบบนี้ให้ดีค่ะเพราะมาดูตำแหน่งดาวศุกร์ที่เล็งกันนะคะ ขอย้อนกลับมานิดนึง ศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน ศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะ เมื่อเล็งกับตำแหน่งดาวเสาร์คู่นี้เป็นดาวคู่ขัดลาภ เป็นดาวที่ทำให้พลัดพรากสูญเสีย หรืออาจจะทะเลาะก็ได้นะคะ เพราะว่าอังคารก็เล็งกันอยู่กับดาวพระเสาร์ อังคารอยู่ในภพเรือนวินาศ ดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนอริ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยก็ได้ เกี่ยวข้องกับการเสียเงินเสียทอง หรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ที่ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์หมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการต้องสูญเสียเงินไปกับเรื่องผู้ใหญ่ในบ้าน คุณพ่อคุณแม่ต่างๆเหล่านี้ ลองดูนะคะ มีปัญหาอะไร ลักษณะแบบนี้แนะนำให้พูดจาคุยกัน สิ่งต่างๆจะก่อเกิดเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ปรึกษาพูดคุยดวงชะตาของท่าน เมื่ออยู่นิ่งแล้วสิ่งต่างๆจะค่อนข้าง drop ลงนะคะ ต้อง active ตัวเองเยอะๆค่ะ ความสำเร็จรอท่านอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ และเรามาดู และเรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของท่าน ก็คือตำแหน่งดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนมรณะ พูดถึงคนโสดก่อนนะคะ คนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนในแดนไกล คนเก่าจะกลับมานะคะ อาจจะมีโชคลาภมีเรื่องราวดีๆ หรือว่าการเดินทางของท่านนำมา ซึ่งการได้พบเจอกับความรักเนื้อคู่ในลักษณะของการเจอกันแบบมีปัญหาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริเขามากลุ่มรวม แต่ก็ได้ตำแหน่งโชคลาภฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันค่ะ และคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพเรือนมรณะ ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องห่างเหินห่างไกลคู่รักคนรักช่วงระยะนี้ ระวังเรื่องของการพูดจา เพราะว่า สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับภพเรือนมรณะ ถ้าเป็นข้อเสียก็อาจจะอึ้มครึมต่อกัน มีอะไรไม่ปรึกษาไม่พูดคุยกันลักษณะแบบนี้เป็นความกดดันทางด้านภาวะอารมณ์ แต่ค่อนไปในความหมายที่ดี เพราะดาวก็ยังได้ตำแหน่งโชคลาภแอคทีฟตัวเองเยอะๆค่ะ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์ ดวงดาวที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าดาวมาตกอยู่ในภพเสียทั้งภพอริภพมรณะ ระวังเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเหนื่อยล้า ความเหนื่อยใจ หรือว่าความเบื่อหน่ายของตัวท่านเอง สู้ค่ะ ไม่สู้วันนี้วันหน้าก็ต้องสู้ ความสำเร็จรอท่านอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ และเรามาดูดาวศุกร์ประกอบกันนะคะ ดาวพระศุกร์ใช้ทายเรื่องหัวใจ เรื่องความรัก เรื่องเงินทอง ศุกร์อยู่ในภพเรือนวินาศแน่นอนว่าความรักเกี่ยวข้องกับความลับค่ะ เพราะนั้นก็ระวังในเรื่องของการปกปิดบางอย่างต่อกัน การทะเลาะการมีปากเสียงต่อกันกับเรื่องของความรัก หรืออาจจะมีความอึมครึมในเรื่องของความรัก ระวังจะตกไปเป็นมือที่สามของใครนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของปากเสียงกันด้วยค่ะในช่วงระยะนี้สรุปดีกว่านะคะ โดยรวมสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ โฟกัสไปที่การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โฟกัสไปกับเรื่องของความสำเร็จของตัวท่านค่ะ เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความโดดเด่นในดวงชะตาของท่านยังคงเกิดขึ้น หากท่านไม่หยุดนิ่งนะคะ ท่านไม่ได้อยู่กับที่ ท่านทำอะไรแล้วทำให้เกิดสิ่งดีงามเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความสำเร็จรออยู่อีกยาวๆ โดยเฉพาะเมื่อหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนเมษายนไปแล้ว จะเกิดเรื่องราวดีๆ จะเกิดโชคลาภ จะเกิดความสำเร็จทางด้านการเงิน ครอบครัว การสร้างหลักปักฐานใหม่ แล้วก็เรื่องราวที่ได้รับผลประโยชน์ หรืออาจจะเป็นความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนลักษณะแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย และท่านสามารถรับฟังดิฉันได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดกับทุกสาระเนื้อหาดีๆ แล้วก็อยากทราบการวางแผนล่วงหน้าก็ติดตามช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์สำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทย หรือสนใจที่จะผูกลัคนากันส่วนตัวก็แอดรายละเอียดมาได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ค่ะ แบบมีค่าใช้จ่าย ท่านใดที่สนใจร่วมบุญร่วมกุศลค่ายารักษาโรคค่าอาหารให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ได้ เจอที่ไหนก็ช่วยเหลือกันที่นั่นนะคะ อาจจะไม่ได้มีโครงการใหญ่โตอะไร แต่ว่าก็แบ่งปันกันตามกำลังศรัทธาที่ผู้ร่วมบริจาคทุกคนร่วมบุญกันมาค่ะ ขอบคุณกันด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ สวัสดีค่ะ